สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว mod ตัวเกมชื่อ FarmVille สอง นะครับ อันนี้จะเป็น mod กุญแจไม่ลดนะครับ ก็คือเราจะสามารถชำระพวกส่วนเราจะสร้าง เอ่อ เอาเป็นปลูกผักแล้วกัน อ่า ตอนนี้เรามีกุญแจอยู่ สามสิบ ดอกนะครับ เราก็กดไปเลย กุญแจจะไม่ลด แต่ว่าผมแนะนำว่าตอนเข้าเกมให้เราเปิดอินเทอร์เน็ต แล้วพอมาถึงหน้าเกมให้เราปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าระบบเขาจะตรวจสอบการใช้งานเกี่ยวกับพวกการใช้กุญแจหรือเหรียญทองประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเหรียญ เดี๋ยวกุญแจจะหายเวลาเราใช้ คร่าวๆตัวเกมนี้น่าจะเปิดตัวมานานแล้วครับ ตอนนี้มันน่าจะมีภาคสามไปแล้ว แต่ตัวนี้เป็นภาคสอง อันนี้สามารถ อ่า มี mod ได้ภาคนี้ ส่วนพวกซื้อของซื้ออะไรต่างๆก็เป็นไปตามเวลนะครับ อันนี้ผมเพิ่งแค่เวลสี่เพิ่งมาเล่น ยังไม่ได้มีอะไรมาก ผมก็ทำภารกิจทำตามที่เกมเขาให้เราทำมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อปลดล็อกเลเวลจะได้ขยายพื้นที่ฟาร์มต่อไปเนี่ยตัวอย่าง ก็คือการใช้จ่ายพวกทองกับกุญแจมันจะไม่ลดครับ mod ตัวนี้ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สมมุติว่าเราได้กุญแจมา กุญแจก็จะเพิ่ม แต่เวลาเราใช้กุญแจจะไม่ลด เหมือนเหรียญทองเหมือนกันครับ เหรียญทองก็จะไม่ลด อันนี้ต้องรอให้เวลถึง ถึงจะปลดล็อกพื้นที่ได้ ตรงนี้มันบอกว่าต้องให้ได้เวลเจ็ด ตอนนี้ผมเป็นเวลห้า แต่ทำตามเกมไปก่อน ผลิตเครื่องอะไรต่อไป อันนี้ไหมครับ ห้าร้อยห้าสิบหก ก็ยังไม่ลดนะครับ ทองก็ไม่ลด การใช้งานพวกนี้จะไม่ลดเลย แล้วก็เพิ่มได้ตามจำนวน เห็นไหมครับ เพราะว่าพอมันเกิน สามสิบ กุญแจไป มันก็ไม่ได้ ก็คือเราต้องทำยังไงให้กุญแจมันเพิ่ม เราถึงจะสามารถปลดล็อกขั้นต่อไปได้ประมาณนี้ครับ มันเป็นมอดพื้นฐานง่ายๆครับผม มอดตัวนี้ อันนี้เราก็ผลิตแบบรวดเร็วไปเลย เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไป อ่า ผลิตทีละสาม ก็ไปขายเพื่อจะได้เวลของเราเพิ่มขึ้น อ่า ปลดล็อกแล้ว เวลหกแล้วตอนนี้ ดูก่อนว่าเราสามารถปลดล็อกอะไรได้บ้าง ตอนนี้ยัง อันนี้เวลแปด เดี๋ยวผมปั๊มเวลเป็นเวลเจ็ดก่อน ดูในตรงสร้างมันสร้างอะไรได้บ้าง ขอสร้างรั้วแล้วก็สามารถทำที่นาได้เพิ่ม ผมก็จะมาเพิ่มเลย โอเค complete เก็บเวล ผมก็ข้ามไปได้เลย ผมแนะนำถ้าใครเล่นไปแล้วฟาร์ม ฟาร์มตัวเองมัน มันเริ่มใหญ่ แล้วอยากจะล็อกอินเก็บข้อมูลไว้ มันล็อกอินผ่าน mod ไม่ได้ครับผม มันล็อกอินผ่าน mod ไม่ได้เลย สมมติอยากจะล็อกอินเกมเนี่ยผ่าน Facebook หรือว่าผ่าน Google Play ถ้าล็อกอินผ่าน mod มันไม่ได้ครับ ผมแนะนำว่าทำเหมือนเกม Last Day on Earth เลยครับผม ไปคัดลอก Data ในไฟล์ Android ไว้ครับ Data เกมในไฟล์ Android ไว้ แล้วก็หาพื้นที่ว่างๆไปวางตรงไหนก็ได้ เอา เอาไปเก็บไว้ เสร็จแล้วโหลดเกมตัวจริงมา ตัวแท้มา เมื่อโหลดตัวแท้มาแล้ว อย่าเพิ่งเข้าเล่นเกมนะครับ คัดลอกไฟล์ Data ของเกมที่เราเล่นผ่าน mod ไปวางได้เลย เสร็จแล้วเข้าเกม ของทุกอย่างที่เราเล่นมาจากตัว mod ก็จะมาอยู่ที่ตัวแท้แล้วครับ แล้วเราก็สามารถมาล็อกอินผ่าน Facebook หรือ Google Play ได้ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆครับ ที่ผมทดลองมาแล้ว ผมทดลองใช้มาแล้วมันได้จริงครับ ลองลองให้เพื่อนๆสมาชิกทดลองไปเล่นดูครับ ไปทำดูครับ ผมว่ามันก็เกมนี้มันก็สนุกนะครับ เพราะว่ามันอัปเดตตลอด มันยังไม่ทิ้งการอัปเดตนะครับ มันอัปเดตตลอด มีกิจกรรมต่างๆมาตลอด แต่ตอนนี้ผมยังติ๊กอะไรไม่ได้ เพราะว่าผมเปิดโหมดออฟไลน์ไว้ก็คือไม่เปิดอินเทอร์เน็ต เพื่อจะได้สร้างฟาร์มต่างๆ โดยไม่ต้องเสียกุญแจ โดยไม่ต้องเสียกุญแจเลย อันนี้ผมก็เล่นไปเรื่อย เล่น เล่นไปเรื่อย เพื่อจะได้เพิ่มเวล อันนี้บอกว่ารีดนมวัว หนึ่งครั้ง ให้อาหาร แล้วก็รีดนมวัว อันนี้ไม่ถึงครับ กุญแจไม่ถึง ห้าสิบ ดอก แต่ว่ามันให้เราสร้างฟรีไหมไม่ได้ เพราะว่ากุญแจเราไม่ถึง น่าจะต้องทำภารกิจหรืออะไรต่างๆให้มีกุญแจ ให้กุญแจเพิ่มขึ้น หรือไม่ผมมีเทคนิคนะครับ ที่ผมบอกครั้งแรกคือย้ายข้อมูลไปเข้าตัวแท้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทดลองไปเติมในตัวแท้ดู อ่า เมื่อเติมตัวแท้เสร็จแล้วก็คัดลอกข้อมูลมา มาวางในตัวมอดแล้วก็มาเล่น กุญแจอาจจะได้เพิ่มมาครับผม ผมก็จะมารีวิวมอดเกม FarmVille สอง ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้เลย สามารถไปดาวน์โหลดในช่องได้เลยนะครับผม จะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยโดยไม่มีโฆษณาคั่นต่างๆ ให้สมาชิกทุกท่านกวนใจนะครับ แค่กดติดตามกดไลค์ช่องของผมเท่านั้นครับผม เดี๋ยวจะหามอดหรือเกมดีๆมาลงในช่องเรื่อยๆครับผม ขอบคุณมากๆครับ